สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับวันั
ับ
บ
นี้ช่อง NineNineCandySeen
นายนายฉันยี่สี่ ช่องพีทอองอาร์จากช่องพีท
อ่ะพีพีโปเกมอน
มาทำอะไรครับ
จะมารีวิ
จะมารีวิว
รีวิว
ว
กองทัพทหารครัับ
ครับ คร บ
กองทัพทหารครับ
สามชุด
เป็นของเล่นเป็นของเล่นอาหารครับ
สามชุดครับ เป็นของเล่นทหารครับ
สำหรับ
พี่แกะ
เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูเลยนะครับ
สำหรับเด็กๆที่ชอบจะชอบอันนี้ครับ
เราจะมาแกะครับ มัน
มันก็จะประมาณนี้นะครับ
มันก็จะประมาณนี้นะครับผม
มันก็จะมีตัวทหาร
มันก็จะมีตัวทหาร
อ่าน
กับเรือขนส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด และก็คิงคองนะครับ
ครับ เรือเรือนะครับเป็นเรือ นี่เป็นเรือที่ขนส่งคิงคอง แล้วก็เป็นต้นไม้
อ่าน้องไนายครับ
นี่ครับ อันนี้คือเรือขนส่งคิงคองที่มีเครื่องบินทิ้งระเบิดครับ
ขอดูชัดๆหน่อยครับ โอ้โห
ทหารครับ
แล้วแล้วอันนี้คือเฮลิคอปเตอร์ครับ
อืม
อุ้ยลืมพูดเลย
นี่ครับนี่เฮลิคอปเตอร์
แล้วจะมีทหารชุดหนึ่งที่มันมีอาวุธครับ นี่อาวุธ แล้วจะมีอาหารชุดหนึ่ง
นี่อยู่ในเรื่องคิงคองกับก็อดซิลล่าปะทะกันนะครับ
โอ๊ยก็อดซิลล่าเป็นก็อดซิลล่า
อันนี้นะครับ
อันนี้คือเซตทั้งหมดนะครับ
อันนี้คือเซนทั้งหมดนะครับ
อย่า
ตายไปขอร้อง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง
อย่าลืมกดไล
ช่องน้องนายแคนดี้ซีนะครับ
ค์กดแชร์ ช่องในในแคนดี้ซีนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
อาซิโอ
ย
อาฮาซิโอ
เมกาก็อดซิลล่าแบบเฮลิคอปเตอร์
วีฮาเอ็นดีโอวีโรวาซิโอ
มันจะฟัด
วีฮ
แล้วหนูอยาก
เร็วมาก
าอาซิโอ
ไปเล่นตรงโรงรถแล้วว่ะ
ยกซ้ายยกขวา ยกซ้าย ยกขวา โอเค
เย้.